เวลา 9:17 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเก่าตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีที่จัดตั้งเมื่อปี 2508 เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์ที่จัดแสดงโบราณวัตถุและโครงกระดูกมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ค้นพบบริเวณแหล่งโบราณคดีบ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรี
บ้านเก่าจังหวัด
ต่อมาในปี 2560 กรมศิลปากรจัดสร้างอาคารพิพิธภัณฑสถานหลังใหม่
เป็น 54ตารางเมตร จัดแสดงโบราณ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560ก่อนประวัติศาสตร์
เพื่อจัดแสดงนิทรรศการถาวรเกี่ยวกับโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์
บริเวณภูมิภาคตะวันตก
บริเวณภูมิภาคตะวันตกของประเทศไทย
อาคารหลังเดิมผู้เข้าใจเนื้อหา
ลักษณะอาคารเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมสีดินเทศ
ของนิทรรศการมากยิ่งขึ้น ทั้งได้ปรับภูมิทัศน์
มีเจาะช่องหน้าต่างขนาดต่างๆซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากลักษณะของหลุมขุดค้นทางโบราณคดี ภายในอาคารจัดแสดงนิทรรศการซึ่งได้ปรับปรุงและออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยนำเทคโนโลยีร่วมสมัยมาเป็นสื่อจัดแสดงเพื่อกระตุ้นให้ผู้เข้าชมสนใจเกิดการเรียนรู้และเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้นแบ่งเป็น3ชั้นได้แก่ชั้นที่1นำเสนอวิดีทัศน์การค้นพบแหล่งโบราณคดีบ้านเก่าการค้นพบเครื่องมือหิน8ชิ้นนำไปสู่การขุดค้นทางโบราณคดีอย่างเป็นทางการที่แหล่งโบราณคดีบ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรีข้อมูลหลักฐานและองค์ความรู้เกี่ยวกับคนบ้านเก่าในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตลอดจนพัฒนาการของผู้คนในลุ่มน้ำแควน้อยแควใหญ่ที่สืบเนื่องมาจากสมัยหินเก่าสู่สมัยหินใหม่และบ้านเก่าในปัจจุบัน ชั้น 2 จัดแสดงเรื่องวัฒนธรรมบ้านเก่าคนบ้านเก่าวิถีชีวิตเครื่องมือเครื่องใช้ในวัฒนธรรมบ้านเก่าเช่นเครื่องมือหินกระเทาะหินขัดเครื่องมือกระดูกสัตว์เครื่องประดับภาชนะดินเผาหม้อสามขาเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมบ้านเก่า ชั้นที่ 3 จัดแสดงนิทรรศการบ้านเก่าและภาคตะวันตกจากสมัยหินสู่สมัยโลหะนำเสนอเรื่องราวของผู้คนในช่วงที่ใช้เครื่องมือโลหะทั้งสำริดและเหล็กในภูมิภาคตะวันตกจัดแสดงโบราณวัตถุชิ้นสำคัญจากแหล่งโบราณคดีในจังหวัดกาญจนบุรีศิลปะถ้ำซึ่งเป็นงานศิลปกรรมภาพเขียนสีบนผนังของผู้คนในยุคนั้นเช่นภาพเขียนสีถ้ำตาด้วงเขาวังกุลาถ้ำรูปเขาเขียวถัดมาเป็นเรื่องราววัฒนธรรมโลงไม้หลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงพิธีกรรมการฝังศพของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเก่านอกจากเป็นแหล่งเรียนรู้ทางโบราณคดีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของภูมิภาคตะวันตกแล้วยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพมีคุณค่าทางเศรษฐกิจส่งเสริมการพัฒนาสังคมไทยโดยเปิดให้บริการทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เวลา 17:29 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2566 ของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิอนันทมหิดลมีระเบียบวาระอาทิสรุปงบการเงินและประมาณการผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งมูลนิธิอนันทมหิดลเพื่อสนับสนุนผู้ที่ใฝ่ใจในการศึกษาให้ไปศึกษาวิชาการชั้นสูงบางวิชาณต่างประเทศ เมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาการที่ศึกษามา โดยพระราชทานทุนตั้งแต่ปี 2498 ถึงปัจจุบัน มีผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลสำเร็จการศึกษาแล้ว 406 คน และกำลังศึกษาอยู่ในต่างประเทศ 59 คน แบ่งเป็น 8 แผนก คือ แพทยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เกษตรศาสตร์ ธรรมศาสตร์ อักษรศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ สัตวแพทยศาสตร์ และวิศวกรรมศาสตร์
อยากจะให้บันทึกไว้คือมีกรรมการรองเหรัญญิกรอง
เวลา 7:54 น.วันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ณวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นวันที่ 2ด้วยมีพระประสงค์ในการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดภายในวัดซึ่งอยู่ระหว่างการขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกและเป็นการรณรงค์ป้องกันปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ตามคำกราบทูลขอพระราชทานความช่วยเหลือของจังหวัดนครศรีธรรมราช ในการนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สุนัขของประชาชนจำนวน 3 ตัวพร้อมทั้งพระราชทานป้ายห้อยคอสุนัขในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเป็นที่ระลึก จากนั้นทรงงานวิสัญญีทางสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อผ่าตัดทำหมันและรักษาโรคต่างๆเช่นมดลูกอักเสบและเนื้องอกให้แก่สุนัขจรจัดและสุนัขของประชาชนรวม 14 ตัว พร้อมทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขเพื่อความปลอดภัยในระหว่างการผ่าตัด ในโอกาสนี้โปรดให้ทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สำนักงานปศุสัตว์เขต 8 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเทศบาลนครนครศรีธรรมราชมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยจังหวัดภูเก็ตซอยด็อกร่วมปฏิบัติงานเชิงบูรณาการผ่านกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างครบวงจร โดยคำนึงถึงมาตรฐานความปลอดภัยและสร้างการรับรู้ในการรณรงค์ไม่นำสุนัขและแมวไปปล่อยภายในวัดเพื่อให้การขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกบรรลุตามวัตถุประสงค์ ประชาชนยังสามารถนำสุนัขและแมวไปรับบริการได้ถึงวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 ทั้งนี้มูลนิธิจุฬาภรณ์ขอเชิญชวนสมทบทุนเพื่อจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์และรถผ่าตัดเคลื่อนที่พร้อมรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์คุณไหมทองได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 468-116003-1 รายละเอียดเพิ่มเติมแฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์